NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
จังหวัดสกลนครค่ะขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและแข่งขันเรือยาวจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สองถึงสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองสกลนครนายชานนท์วาสิกสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและแข่งขันเรือยาวจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ที่สนามมิ่งเมืองสกลนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารซึ่งจะเป็นการส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปและร่วมอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงไว้สร้างความสามัคคีระหว่างส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนในท้องถิ่นของจังหวัดรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของสกลนครและเป็นการบำรุงส่งเสริมการทำมาหากินของประชาชนในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับรูปแบบการจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนะคะก็ได้แก่พิธีเปิดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งค่ะการแห่ปราสาทผึ้งประกอบแสงสีเสียงมีการประกวดภาพวาดภาพระบายสีค่ะและก็มีงานเทศกาลอาหารปลอดภัยเทศบาลนครสกลนครมีการแสดงแสงสีเสียงประกอบเป็นรถปราสาทผึ้งประยุกต์ค่ะประยุกต์ค่ะและปราสาทผึ้งโบราณค่ะรวมไปถึงเทศกาลของปราสาทผึ้งกิจกรรมติดดอกผึ้ง
ค่ะ
แล้วก็การแสดงสินค้าโอท็อปค่ะมีสวนสนุกด้วยนะคะพี่นกค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมีขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทานด้วยค่ะ โอ้โห
ค่ะ สองถึงสิบ ตุลาคมนี้นะคะใครที่อยากจะไปชมความสวยสดงดงามนะคะของปราสาทผึ้งต้องไปที่นี่ค่ะจังหวัดสกลนครนะคะกิจกรรมหลากหลาย
โอ้โห นี่แน่ๆเลย เมื่อกี้เป็นรถเมื่อกี้แบบยิ่งใหญ่สวยงามมากๆเลย
เห็นแล้วก็อยากจะไปเนาะ